สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับญิ๋งญูขาเลาะนะคะ ค่ะ ญิ๋งญูขาเลาะบ่ได้มาเจอเพื่อนๆพี่ๆหลายเดือนแล้วค่ะ แล้วก็ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ว่ามีโรคระบาดนะคะ จากเพื่อนๆพี่ๆก็คือสิเบิ่งข่าวกันเนาะก็คือโรคระบาดอันโควิด-19 นะคะ ค่ะ ช่วงโควิด-19 นี่ก็เลยเฮ็ดให้ไปไสมาไสลำบากซื้อไปหาแนวกินแนวอยากก็ยากเนาะค่ะแล้วก็ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ว่าทางรัฐบาลเพิ่นประกาศออกมาว่าให้อยู่ช่วงที่ว่าบ่อยากให้อันประชาชนออกไป
บ้านบ่
ออกจากบ้าน เพราะว่าตอนนี้เชื้อโควิดมันกำลังอยู่ในช่วง
แพร่กระจาย
แพร่กระจายช่วงนี้เขากำลัง ตามหาไอ้ แมสผ้าปิดจมูกขายกันสนั่นตามออนไลน์ขาดตลาดค่ะ ตามทางประชาชนทั่วๆไปเพิ่นก็หาซื้อง่ายเนาะแต่ว่ามันจะมีอยู่ส่วน
ราคาพร้อมเรียกของ
หนึ่ง ค่ะแม่นค่ะส่วนหนึ่งที่ว่าผ้าปิดจมูกอาจจะเข้าไปยังเข้าไปว่าท่านได้ถึงก็คือตามวัดตามว่าก็มี ทางหน่วยงานราชการต่างๆ ตามหมู่บ้านมันก็ได้เฮ็ดไปบริจาคแน่ฉะนั้นมื้อนี้บ้านตัดเย็บนะคะ กับหมู่ ได้ร่วมมือกัน
กับอาเค้กใบอ่อน
<laughs>
กับ
เพิ่นอยากให้
บ่ได้ต้องโปรโมท
เพิ่นอยากให้บอกผู้สนับสนุนค่ะ <laughs> จากผู้สนับสนุน ผ่านะคะ จาก
จากธกส.สำโรง
ธกส.สำโรงค่ะ คุณผู้จัดการนะคะ ซึ่งเป็น สามี คุณอิงออยมื้อนี้บ่ทันได้แนะนำตัวค่ะสมาชิกเฮานะคะ มี ข้างหลังนะคะทางฝั่งขวามือนะคะ คืออันคุณอิงออยนะคะ คุณเสือเขียวนะคะ ขวามือของญิ๋งญูนะคะ
ค่ะ
เป็นเจ้าของแบรนด์ขนมอาร์ตเค้กบายอิงอ้อยนะคะ ส่วนผู้อยู่ข้างหลังเสือสีเทาค่ะชื่อ เป็นคุณครูนะคะครูหมีค่ะจะมีทีมงานเขาจะมีอยู่3คนนี่แหละค่ะ <laughs> การที่จะช่วยกันนะคะค่ะ
อยู่กันแค่
มื้อนี้เขาจะมาร่วมกันทำบุญนะคะเย็บแมสถวายพระสงฆ์นะคะ ผ้าเขาจะได้ผ้ามาหลายหลายผืน จากวัดตัวนี้คือ ทางผู้จัดการสำโรงนะคะผู้จัดการธกส เพิ่นได้ไปอันวัด เพิ่นได้ไปเขาเอิ้นอิหยัง
เพิ่นว่าไปหยังก่อน
ไปขอ บริจาคผ้าสบงผ้าจีวรที่ว่าพระเพิ่น เหลือใส่
ถวาย
ที่ว่าอัน
ถวายสังฆทาน
แม่นค่ะที่ว่าทางอันประชาชนทางหยังได้ถวาย มายังวัดแล้วก็บ่ได้ใส่นะคะเกิน
ผ้าใหม่อยู่ค่ะ
ยังเป็นผ้าใหม่อยู่ก็เลยสิเอามาเย็บกันนะคะมื้อนี้เฮาก็เลยกำลังอยู่ในขบวนการอันตัดค่ะคัดแยกแล้วก็จะตัดแล้วก็จะทำการเย็บนะคะ ค่ะตอนนี้เพิ่นกำลังตัดผ้าแยกออกเป็นชิ้นส่วนอยู่นะคะเพราะว่าผ้าที่มามันจะมีการประกอบมีตะเข็บหยังต่างๆนะคะคือว่าเวลาเฮาเย็บแล้วมันบ่สามารถที่จะเย็บออกมาแล้วมันบ่สวยนะคะมันบ่งาม ฉะนั้นเราก็ต้องมาคัดแยกออกเป็นชิ้นเป็นส่วนก่อนนะคะ
เห็นความสวย
ค่ะ
ดูหน้าตาก็มีนะคะ
<laughs>
เราต้องวางผ้าก่อนเนาะแล้วก็ แบบนะ
จะต้องเอาผ้ามาวางนะเดี๋ยวจะทำการตัดเอาแบบบ้างนะคะ
แล้วของตัวเองอันใหญ่ไหม หรือใหญ่นะ
คาดว่าจะได้หลายผืนอยู่
ไปที่โรงพยาบาลอุบลรัตน์โดยรถ โดยสารกระบะ
ตอนนี้กำลังวาดแบบนะคะ
ตนเองนั่ง
วาดแบบแมสค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
กำลังนำรถโรงพยาบาลกะกันไปรับ
อีกส่วนหนึ่งก็ฟังข่าวโควิดอยู่ค่ะ บ่พลาดการติดตามข่าวนะคะ ถึงจะเฮ็ดแมสไปนำก็ต้องติดตามข่าวไปนำ โอเค
มันก็คงจะเป็นอย่างนี้นะ
ตัวนี้ก็จะเป็นสักประมาณ3แถวเนาะ
ใช่
โอเค
ก็น่าจะได้สามแต่ตัวนี้น่าจะได้อีกเดี๋ยวคลี่ออก
ตอนนั้นเดี๋ยวก็กางออกพอกางพื้อออก
ก็จะได้อีกอันหนึ่งค่ะ
แมน